ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตาความเป็นสิริมงคลจากพระผู้เป็นเจ้าจงประสบแต่ท่านผู้ชม สวัสดีครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพูดถึงโครงการสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมวิถีไทยสู่ประชาคมอาเซียนที่เข้มแข็งและในสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในโครงการนี้อยู่นะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับเราพูดถึงความเป็นมาของโครงการวัตถุประสงค์และก็กลุ่มเป้าหมายรวมถึงผลสัมฤทธิ์นะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะนำเสนอ รายละเอียดต่อไปนะครับขอเชิญท่านผู้ชมพบกับ ดอกเตอร์นายแพทย์ธวัชชัยกมลธรรมอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขเชิญพบได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับในสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะต่อนะครับด้วยคำถาม ที่จะถามท่านอธิบดีนะครับว่าประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการนี้นะครับ
ครับโครงการสุขภาพดีวิถีธรรม สู่ประชาคมอาเซียนที่เข้มแข็งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะมีผลสัมฤทธิ์ที่สำคัญสามอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราจะได้แผนยุทธศาสตร์ชาตินะฮะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพดีวิถีธรรมวิถีไทยขึ้นมานะครับอันที่สองเนี่ยเราจะนำไปสู่เรื่องของการไปปฏิบัตินะฮะในเรื่องของการที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้มา
ครับ ครับ ครับ
ยึดแนวทางนะฮะ ในการที่จะใช้วิถีธรรมวิถีไทยในการรักษาโรคต่างๆนะครับ
ครับ
แล้ว ที่สามเนี่ยเราจะเห็นว่า ประชาชนนั้นเนี่ยนะฮะก็สามารถจะดูแลสุขภาพ ให้มีสุขภาพดีและแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆลดลงเพื่อ การดูแลสุขภาพด้วยวิธี สุขภาพดีวิถีธรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปสู่การปฏิบัติแล้วก็กำหนดเป็นนโยบายของชาติเลยนะฮะ
ครับ
ผมก็อยากเห็นว่าประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับเกิดความตระหนักในการดูแลสุขภาพด้วยวิถีธรรมวิถีไทยนะฮะ เช่นมีการสวดมนต์นะฮะ
ครับ
ทำสมาธิทำ ละหมาดนะครับ
ครับ
หรือว่าถือศีลอดนะฮะหรือว่าการดูแลสุขภาพด้วยวิธีอื่นๆเช่นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ
ครับ
เรื่องของ การกินอาหารให้ถูกต้องนะครับ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการ ดูแลวิถีชีวิต ด้วยนาฬิกาชีวิตนะฮะของตัวเองนะครับรวมทั้งประชาชนคนไทยทั้งอาเซียนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีความรักใคร่ปรองดองแล้วก็ไม่มีการแบ่งแยกนะฮะทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นในประเทศชาติ
ครับ ครับ
ของเราครับ
ครับคือเป้าหมายหลักที่จะได้นะครับก็คือประชาชนคนไทยเลยนะครับจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นโดยที่จะใช้ยาน้อยลงนะครับแต่ว่าใช้ในการปรับอารมณ์นะครับซึ่งจะมีผลดีกับสุขภาพโดยรวมใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับท่านครับ
ใช่ครับอยากจะถามท่านว่าจะมีกิจกรรมดำเนินที่จะดำเนินการต่อไปอย่างไรครับเพื่อที่จะให้โครงการในบรรลุผลสูงสุดนะครับ
ครับ ตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะครับไปประมาณสามเดือนเศษเนี่ยเราก็จะเชิญทาง ผู้ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในเรื่องของแต่ละศาสนาเนี่ย
ครับ
มาร่วมกันนะครับจัดทำแผนยุทธศาสตร์ร่วมกันนะครับแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
โดยกรมแพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นผู้จัดนะฮะเป็นคนดำเนินการร่วมกับทางมูลนิธิอุทัยสุดสุขนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งในการดำเนินการนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะของแผนชาตินะครับซึ่ง เราเราก็จะมีการประกาศนะฮะ
ครับ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยนะครับว่า
ครับ
ประเทศไทยนั้นเนี่ยเราจะมียุทธศาสตร์ชาติในเรื่องของ สุขภาพดีวิถีธรรมวิถีไทยนะฮะ
ครับ
สู่ประชาคมอาเซียนที่เข้มแข็งนะครับซึ่งนโยบายอันนี้เนี่ยก็เราก็จะ
ครับ
ถ่ายทอดลงไปถึงระดับพื้นที่นะฮะ ในหน่วยงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่ง กรมกองที่เกี่ยวข้องเช่น กระทรวงสาธารณสุขนะฮะแล้วก็มี
ครับ
ท้องถิ่นนะฮะทางอบตอบจต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ อาจจะใช้ งบประมาณของท้องถิ่นในการที่จะ สนับสนุนให้ประชาชนของเราเนี่ยนะครับได้มีการทำสมาธิสวดมนต์
ครับ
นะครับทำปฏิบัติธรรมนะฮะในแต่ละศาสนาให้ต่อเนื่องกันไปซึ่งก็จะทำให้ลดการเจ็บไข้ได้ป่วยลงแล้วก็ทำให้ มีเกิดสันติสุขเกิดขึ้นนะครับ
ครับและเป็นโครงการที่ดีอย่างมากนะครับ ที่จะเป็นนโยบายแห่งชาตินะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับคนไทยเนี่ยนะครับมีสุขภาพดีโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาหรือพึ่งยาให้น้อยที่สุดนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างมากนะครับที่ ได้เสียเวลาสละเวลามาร่วมรายการนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับท่าน
ครับขอบคุณครับ
พบกับช่วงต่อไปของรายการนะครับขอเชิญพบกับคุณเอริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ